ใช่ใช่ไหมเอาขาขึ้นสิ งูเห่าครับพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> อยู่กับไอ้งูเลย เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น ไงเราจะเย็นจก เนี่ย ไหน ให้พี่น้องได้ดูหน่อย หนีบหนีบ หนีบ ใส่ถังไปเลย <laughs> เรียบร้อย สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนพี่น้อง ครับมื้อนี้พอดีมีนัดกับนาโตครับ ว่าจะไปนาโตว่าสิพาไปจับอัน ปูสะแหมครับพี่น้อง ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเคยไปใส่แต่ไอ้กับดักเอานะแต่ว่าบ่เคยจับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะไปลองเบิ่ง กับนาโตกับอีก น้องๆเพิ่นอีกกับน้าเพิ่นอีกหลายคนอยู่ประมาณ 5-6 คนแหละครับสิไปจับลองเบิ่งเพราะว่าช่วงนี้น้ำกำลังหลาย เพราะว่าน้ำมันจะท่วมหูปูสะแหมนะครับ ก็เลยว่าสิลองไปเบิ่งว่าผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ แต่ว่ากลางคืนนี่บ่ฮู้ว่าจะใช้แสงไฟได้บ่ มันอาจจะภาพอาจจะบ่ชัดนะพี่น้องเนาะยามคืนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าสิใช้แสงไฟได้บ่การใช้ความสว่างได้ก็โอเคเพราะว่าผมเตรียมไฟไปหลายอยู่ ทั้งเป็นหลอดทั้งเป็นหัวทั้ง แบบแจ้งๆเลยก็มีครับ ไปครับ พอดีนัดกันไว้ประมาณทุ่มนึงครับเดี๋ยวเจอกันที่บ่อ โอเคครับผม เจอกันครับ ครับตอนนี้ก็มาฮอดบ่อแล้วพี่น้องอาจจะมืดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าผมจะพยายามใส่ไฟแบบ สว่างๆหน่อยครับ ตู้กำลังอยู่พูน กำลังแก้หนาวอยู่ครับก่อนลงน้ำ <laughs> ธรรมดานะครับ โอ้มืดครับพี่น้องเอ้ย
ยังไม่มีปูเลย นี่ก็ไม่คือ เฮ้ยเดี๋ยวมา
นี่มันเย็น
รู้ว่าทุ่มนึงก็ลงก็หมดนี่
โอ้ยมืดพี่น้องเอ้ย
เย็นไม่มาเจอ
มา เนี่ย มาแล้ว
ตอนนี้ก็ ให้พี่ตู้ผมก่อนครับพี่น้องผมก็ เป็นมือกล้องไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ดังเตรียมอุปกรณ์ครับมันมาใส่เฮา เนี่ยพี่ตู้ ให้ผมใช้ไฟตัวไหนดี
ไม่ได้วะ
ฮะ
สว่างเกินนี่
สว่างเกินนี้ใช่ป่ะ โอ้ยทำไงดีจะเห็น
สว่างเกินนี่ลงลง
ครับ เอาเดี๋ยวตอนจับได้จังทายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้พี่ตู้เราหาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันจำเป็นเนาะ หนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้ว เฮ้ยโอ้ยปลาตีน <laughs> ปลาตีนกระโดด เสียงกุ้งกระโดดน้ำเต็มเลยพี่ตัว ไหนพี่ตัวไหนทุกตัวหน่อยไหน เนี่ยตอนเรา นั่นบ่ได้ถ่ายได้พี่น้องเด้อพอปูมันตื่น
ตัดยาก
นะครับพี่น้องอยู่บนฝั่งเลยครับ เอาเลยนะไม่ต้องเอา พี่ตูนไม่ต้องขี้ไม่ต้องขี้ตัวปู
ยัง
เอาไฟออกไฟออกไฟออก
ไม่ได้
เอาเลย เฮ้ย เรียบร้อยไหนไหน โอ้ย เมื่อกี้ถ่ายบ่ได้ครับมันมืดมันนั่นปลาผมครับเลยมาถ่ายหมองแจ้งครับ ไปลุยต่อ
เร็ว
เอา
เสียเวลาไม่ได้ อยู่ในซอกไม้ครับ
เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหเร็วจริงๆไหนเนี่ยชัดๆหน่อยสิ นี่พี่น้อง ปูสะแมครับ
แหม
ตัวใหญ่ด้วย กล้ามงงเลย ต้องใส่ความมืดมากๆครับตั้งใจได้มันกันบ่กันมันแจ้งเกินมันจะลงรูเร็วครับ เจ้าบ่ได้ โอ้ยไม่ทัน
เอาลงแล้ว ลงแล้ว
ลงละ
เอาก่อน
เอาปะ
เอ๊ะเร็วๆ
เอา โอ้โหกล้องเอาเลยเอาเลย
เอายัง
ชบเรียบร้อยหน่อย ใกล้ๆหน่อยนี่ครับ กล้ามงงเลยครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ ไม่รู้จะทันไหม ใช้ความสว่างน้อยที่สุดครับ ทุกโถ ช่วย เสียดายเนาะถ้าเป็นกลางวันนี่น่าชมมากเลย เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับอยู่บนฐานอยู่บนยอดไม้เลยครับเดี๋ยว
เร็ว
ครับอยู่บนยอดไม้เลย อยู่ทั้งต่อพี่น้องเลยนะ ฮึบเอ้ย
ความไม่พัดมันไว
มาลุ้นกันครับว่าตัวนี้จะทันปะ มันอยู่ปากรูเลยน่ะ ทันไหมคิดว่า ฮะ
ไม่ทัน
ลองดูลองดู
นะลงไปเลย
ลงละ โอ้โห มันเร็วจริงๆนี่มันปูเลยวะ เจอตัวไหมพี่น้องว่าได้อยู่ปากรูครับ
พออยู่
อยู่ปากรู
รูอยู่ข้างบน
อีกแล้วเหรอ นั่นเรียบร้อยลงรูไปแล้ว
ตัว
ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันไม้ <laughs> ห้างตัวฉลาดครับพี่น้องเพราะมันเห็นคนมามันวิ่งไปหารูเลยนะนั่นนั่นนั่นลงรูแล้ว ทันไหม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  เรียบร้อย ไม่เหลือครับ <laughs> ไม่เหลือ อยู่ไหม ไหน ให้พี่น้องได้ดูหน่อย หนีบหนีบ หนีบ ใส่ถังไปเลย โอเค ยังทันเฉย
ไม่ใหญ่
อีกตัวหนึ่งที่ทันพี่น้อง ทันสิ เปิดไฟได้ หลุดเหรอ
ลงรูไป
นู่นนู่นลงน้ำไปแล้วไหน
ตัว
ค่อนข้างลำบากพี่น้องถ่ายคลิปยามคืน มันก็แสงสว่างบ่ได้ครับ เอาละอยู่ต่อไม้ครับพี่น้อง ต่อไม้ครับ ทันปะ ทันไหม ทันไหน <laughs> เรียบร้อยไอ้กาบโค้ง
ยัง
เอา ตอนนี้ไม่มีรูทันครับพี่น้องทัน ทันสิ โอ้กล้องไม่โฟกัสอีก ไหน
ต้องย่อย
โอ้ย ไหนดิใกล้ๆกล้องหน่อย นี่แหละครับปูสะเม เราก็ตำหงสุดยอด ตัวเท่าไหร่ทุกวันเนี่ย วันนี้สองตัวคู่ครับผมหัวจะทันป่ะแต่ว่าผมบ่กล้าเปิดไฟเด้อ
เอายัง
เอาเลยเอาเลย ชึบ อยู่ไหม โอ้โหกุ้งแฝดครับพี่น้อง โอ้โห สองกับสอง ต่อครับต่อยาวๆเลย ว้ายลงน้ำไปแล้ว
บอกแล้ว
โดดต่อมเลย
มันมารอไม่ได้
ปลาขาวพี่น้อง เห็นปะข้างเทิงแล้วข้างล่างนี่สองตัว นี่ เขาจะว่าครับเขา บ่กวนกันครับ ให้เขานอนไปละ มื้อนี้เขามาหาปูครับบ่ได้มาหานก เขากินปูมื้อนี้ เดี๋ยวขอดูน้องก๊อฟหน่อย เจ้าของวังครับเจ้าของวัง
กบได้เยอะนี่ว่า
ไหนเปิดฝาดูให้หน่อยเปิดได้ปะ
กบได้เยอะนี่ว่า
ฮ่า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 
ว้าย
อุ้ย
เหี้ย
ได้เยอะแล้วเนี่ย นี่เห็นไหมล่ะ
อืม
น้องก๊อฟเจ้าของวังเขารู้จุดไงเนี่ย
มาก็ลองมาเนี่ยแหละเปรี้ยว
ได้แล้ว2 โลเนี่ยได้ปะ ถึงปะ
2-3 โลได้
ฮะ ได้แล้ว นี่ครับเจ้าของวัง
มา
เดี๋ยวดินั่งคุยกันเดี๋ยวไป
ชึบ นั่นไง เรียบร้อย นี่พี่น้องหลายได้เนี่ย นี่ครับ อันนี้มันเป็นคันใหม่ครับพี่น้องมันบ่ค่อยมีปานใดครับมันจะห่างๆมันจะอยู่รกๆหน่อยเนาะ
ไม่ค่อยมีรู
ไอ้รกๆเราก็จับไม่ได้อีก ขอโทษด้วยครับคลิปนี้บ่สว่างปานใดครับ เพราะเราเปิดไฟบ่ได้ครับ ใช่ไหม
เดี๋ยวไปถ่าย
ครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผม
ผมใช่ด้วย
ใช่ใช่ไหมเอาขาขึ้นสิ งูเห่าครับพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> อยู่กับไอ้งูเลย เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
ใช่ด้วย
ของแท้เลยครับผม ไอ้ของเลย นั่นอยู่ในงูนะ
ไม้
เราเก็บมันลอกๆเก็บลอกๆเก็บลอกๆนะ
ไม้ตัด
ไม่เอาไม่ทำครับ ไป เอาครับพี่น้อง นี่ครับนี่ อยู่อะไรครับตรงนี้ครับ ทางใครทางมันครับ เอา ชึบโอ้โห ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็จะกลับแล้วพี่น้อง คือเจอ <laughs> งู โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องเลยตะยานครับตัวบักใหญ่หนึ่ง ว่าในกล้องมันอาจจะบ่เห็นบันไดดอก ซูมบ่ได้พวกมือเดียวมือหนึ่งก็จับโทรศัพท์อยู่ เนี่ยมันรกๆอย่างนี้มันน่าจะ มีตัวอยู่รูก็เยอะนะ แต่มันเข้าใกล้ไม่ได้
เย็นก็ลงมาแล้วข้างนี้
นะอุ้ยกุ้งกระโดด กุ้งเต็มเลยนะ ตึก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  นี่ไงเราจะเย็นจก เนี่ย ขุดรูนี่ไปแล้ว โอเคแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปยอดถึงกระท่อมนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเจอของดีไปแล้ว
เอาละนี่ตัว
นี่เอาอีกสักตัวหนึ่งอีกสักตัวหนึ่ง เอาทันไหม อยู่รูก็ได้ ไม่มีใช่ไหมโอ้ยกุ้งกระโดดเต็มเลยพี่น้อง เอาเลยจับเลย เรียบร้อยนี่ ไหนใกล้ๆหน่อยสิ โอเค เดี๋ยวเขามาสำรวจพี่น้อง
ไม่ใช่พี่จะไปขายไง
ว่าจะได้หลายปานไหนเนาะ
ฮะ
หาสามคนครับ
เผาแม่งเลย
สามคนสามทีมครับ
พี่จะไปขายให้เออเอาไปดิ
นี่ ของหน้าคนนี้
โคตรหา
เกือบเต็มถังครับ
เอาละ
อันนี้ของเจ้าของวังครับ
ได้เบียร์กินแล้วนะเจ๊
ของเจ้าของวังนะครับ
ได้มาเปรียบเอา
อันนี้ของ
นี่กี่ร้อย
ยังไงเดี๋ยวแบ่งไปน้องก็ได้
น้าโต
เนี่ย
ฮะ
เนี่ยดู
เพียบเลยครับ
แบ่งกันไปกินจะไปขายทำไม
เออแบ่งกันกิน
ไม่ใช่
เดี๋ยวแบ่งให้ จำนวนน้อยไปกิน
ไอเรื่องเบียร์เนี่ย เอาเคลียร์ใครให้ขาดนะ
แบ่งกันไปกินเถอะ
อ่ะอันนี้เอาพี่เอานี้พอ
เดี๋ยวฉันซื้อโลนึง
แล้วก็แบ่งกันไป
ให้เย็นนะ
ในของน้าเย็นน่ะ
ได้สามตัว
กี่ตัวครับ
สามตัว
สามตัว
นอกนั้นจะมีแต่ปูลม
ได้หอยแครงด้วย
ไอเต้
ไม่ฉันอยากลองชีวิตตัวเอง
เป็นไงเป็นไง
อันนี้ก็ขึ้นมาพักกันครับ
โอ้ไปกินอะไรกูมูกูแม่
พักแก้หนาวจังหน่อย โอเคนะครับผมพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ กับบรรยากาศกองไฟขางน้องพี่น้อง
กูว่าเอ็มกันไป
ก็ดีจริงหอยอ่ะ